สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีค่ะ
ย ได้ยินมาว่าพี่ปอยเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากทางด้านการเงินใช่ไหมคะเลยหนูเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำงานเลยอยากจะขอคำแนะนำค่ะเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินค่ะ
อือหือ อืมเออพี่ก็ยินดีมากเลยนะที่แบบน้องเออสนใจที่จะวางแผนการเงินตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนาะพี่เองเนี่ยก็เริ่มต้นจากอายุน้อยๆเหมือนน้องนี่แหละ มีเรื่องไหนที่อยากรู้เป็นพิเศษไหมคะถามพี่ได้เลยนะ
อยากรู้เกี่ยวกับว่าการวางแผนการเงินเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหนูเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำงานก็เลยอยากรู้ว่าการควรที่จะวางแผนทางการเงินยังไงบ้างค่ะ
อ๋อเออสิ่งแรกที่พี่อยากแนะนำนะก็คือเป็นการสร้างวินัยทางการเงินของเรานั่นเองนะคะโดยมันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะในการแบบว่าเออจัดการรายได้ให้เหมาะสมกับค่าใช้จ่ายของเรานะพี่ก็จะแนะนำวิธีที่พี่ใช้เองมาโดยตลอดนะคะโดยพี่จะแบ่งเงินนะคะออกเป็นสี่ส่วนหลักๆด้วยกันค่ะ โดยส่วนแรกนะคะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันนะค่าใช้จ่ายประจำวันเนี่ยก็จะเป็นพวกค่าเช่าค่าอาหารหรือว่าค่าเดินทางอันนี้จะแบ่งไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ส่วนที่สองนะคะจะเป็นการออมฉุกเฉินพี่จะแนะนำว่าให้เก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินอย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรือว่าจะคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ส่วนที่สามก็จะเป็นพวกการลงทุนนะคะเพื่อให้เงินของเราเนี่ยเติบโตในระยะยาวพี่แนะนำให้เริ่มลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคงก่อนนะคะเช่นการลงทุนรวมตราสารหนี้หรือว่าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะอันนี้แบ่งไว้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ส่วนที่สี่นะคะก็คือเป็นการพัฒนาตนเองนะคะเงินส่วนนี้เนี่ยก็จะใช้สำหรับในการเรียนรู้หรือว่าการอบรมเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนา skill ของตัวเองนะคะอันนี้แบ่งไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ค่ะ
อุ๊ยฟังดูเป็นแผนที่ดีมากๆเลยค่ะน่าสนใจมากเลยแต่หนูเนี่ยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนสักเท่าไหร่เลยค่ะควรจะเริ่มยังไงดีคะ
อืม อืมก่อนอื่นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าการลงทุนเนี่ยเอ่อไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มจากสิ่งที่แบบว่ามันซับซ้อนเราสามารถเอ่อเริ่มต้นจากเอ่อกองทุนที่มันมีความเสี่ยงต่ำก่อนได้ซึ่งก็จะมีผู้จัดการกองทุนนะคะช่วยดูแลเอ่อการลงทุนให้เราเราก็แค่คอยติดตามผลนะคะแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มเติมและเมื่อเราเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะก็อาจจะมีการลงทุนในหุ้นหรือว่าเอ่ออสังหาริมทรัพย์เพื่อกระจายความเสี่ยงได้มากขึ้น
อุ๊ยแล้วพี่ปอยเนี่ยคิดว่าหนูเนี่ยควรที่จะตั้งเป้าหมายการเงินระยะสั้นและระยะยาวยังไงบ้างคะ
อืมพี่จะแนะนำอ่าให้แบ่งเป็นสองช่วงเลยนะคะอย่างที่น้องบอกเนาะคือน้องถามเรื่องเป้าหมายการลงทุนระยะสั้นกับระยะยาวเนาะ
ค่ะ
โดยระยะสั้นเนี่ยเอ่อพี่ก็จะยกตัวอย่างเช่นเป็นพวกแบบว่าการเก็บเงินฉุกเฉินมากกว่าเนาะหรือว่าเป็นเอ่อเก็บไว้เพื่อซื้อรถหรือว่าวางแผนการท่องเที่ยวภายในหนึ่งถึงสามปีเป้าหมายเหล่านี้ก็จะต้องมีความชัดเจนแล้วก็ต้องสามารถวัดผลได้เพราะมันเป็นเป้าหมายในระยะสั้นแต่ส่วนเป็นเป้าหมายในระยะยาวก็จะเป็นพวกการซื้อบ้านเพราะมันก็ต้องใช้เงินในการจำในจำนวนมากเนาะหรือว่าเป็นการเกษียณด้วยกันอ่า หรือว่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจนะพี่ก็มองว่าเราเนี่ยต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่อายุยังน้อยๆเหมือนน้องนี่แหละเพราะว่าเอ่อผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยมักจะต้องใช้เวลานานค่ะ
อ๋อใช่ค่ะหนูก็คิดว่าต้องเริ่มจากการเก็บเงินให้ได้ก่อนแต่บางทีเนี่ยการใช้เงินเกินไปหน่อยของหนูหนูก็ทำให้หนูฟุ่มเฟือยมากๆเลยพี่ปอยเนี่ยมีเคล็ดลับในการเก็บเงินยังไงบ้างคะ
อืม อืมอืมพี่เข้าใจนะว่าแบบคนเราก็ต้องมีการใช้เงินที่มันเกินตัวไปบ้างเนาะทุกคนก็จะมีปัญหาเรื่องการควบคุมค่าใช้จ่ายนี่เหมือนกันเลยซึ่งพี่เนี่ยจะแนะนำให้เรานะเออลองใช้แอปพลิเคชันในการจัดการการเงินหรือว่าจะทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายก็ได้เพื่อที่เราเนี่ยจะดูว่าเราใช้เงินไปกับอะไรบ้างแล้วก็จะมีเอ่อจะช่วยให้เรามี วินัยมากขึ้นนะในการใช้เงินที่เป็นกุญแจสำคัญเมื่อเรามองเห็นภาพชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถปรับตัวเข้าได้ง่ายขึ้นค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ปอยหนูเนี่ยได้ความรู้และแนวทางเยอะขึ้นเลยแบบนี้หนูคงต้องเริ่มจริงจังเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินเยอะมากๆเลยค่ะ
อื ม ไม่เป็นไรจ้าดีมากเลยนะที่หนูแบบว่ามีการตั้งเป้าหมายในการวางแผนการเงินพี่มั่นใจว่าจี้เนี่ยจะต้องทำตามแผนที่วางไว้ได้แน่นอนเลยพี่ก็ขอให้จี้นะคะประสบความสำเร็จจากการเงินแล้วก็สิ่งที่สัมภาษณ์พี่ไปก็เอาเราไปปรับใช้ได้นะ
อุ้ยขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่มาร่วมรายการนะคะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่พี่ปอยมาแชร์ให้พวกเราได้รู้กันนะคะว่าการวางแผนทางการเงินการลงทุนต่างๆเนี่ยควรจะทำแบบไหนบ้างค่ะค่ะถ้ามีใครแบบมีประสบการณ์ดีๆมาแชร์ให้พวกเราได้รู้กันอีกนะคะรายการของเราก็จะได้ถูกจัดขึ้นมาอีกรอบนะคะ ตอนนี้นะคะรายการของเราก็ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ